ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Duck Believe ช่องของการดูดวงลายมือหัตถศาสตร์และโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเส้นกำไรมือ หรือว่าเส้นกำไรข้อมือครับ เส้นกำไรข้อมือหรือเส้นกำไรมือจะเป็นแบบนี้นะครับ เส้นกำไรมือนี้นะครับ เป็นเส้นที่เกิดขึ้นก่อนถึงฐานของฝ่ามือนะครับ หรือช่วงต้นของฝ่ามือ หรือแถวข้อมือนั่นแหละครับ เส้นนี้นะครับ บางคนก็จะมีเพียงแค่เส้นเดียวนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ มักจะมีกันถึง2เส้น แต่บางคนนะครับ ก็จะมีกันถึง3เส้นนะครับ แต่เท่าที่เห็นมานะครับ คนที่จะมีถึง3เส้นนะครับ ก็เป็นเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นนะครับ ครับ เอาละครับ ใครที่มีเส้นกำไรข้อมือแบบไหนดีหรือร้ายนะครับ เข้ามาเช็คได้เลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ท่านใดนะครับ หรือใครนะครับที่มีเส้นกำไรข้อมือนี้นะครับ ไม่ว่าจะมีกัน1เส้น2เส้น หรือว่า3เส้นนะครับ แต่ถ้าเส้นกำไรมือเส้นแรกนะครับ ที่โค้งขึ้นไปยังเบื้องบนนะครับ สูงผิดปกตินะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอลบออกก่อนนะครับ เดี๋ยวขอวาดใหม่นะครับ ใครที่มีเส้นกำไรข้อมือเส้นแรกนะครับ โค้งขึ้นมาผิดปกติแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะแสดงว่านะครับ ท่านผู้นั้นนะครับ จะมีบุตรยากครับ หรือนะครับ มีแต่อาจจะมีช้าครับ โดยเฉพาะสุภาพสตรีนะครับ ท่านผู้หญิงนะครับ ที่มีเส้นกำไรมือนี้ เส้นแรกโค้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอกาสที่จะได้ลูกนั้นนะครับ ไม่ว่าหญิงนั้นนะครับ จะอายุมากหรือว่าอายุน้อยนะครับ ก็อาจจะได้รับอันตรายจากการคลอดบุตรนั้นๆออกมาครับ แล้วถ้าหากบุคคลใดนะครับ ที่มีเส้นกำไรมือนี้ เส้นแรกโค้งขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วแถมยังมีรูปกากบาทนะครับ เกิดขึ้นที่เนินเสานะครับ หรือใต้นิ้วกลางนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะแสดงว่านะครับ บุคคลคนนั้นนะครับ หรือว่าสามีภรรยาคู่นั้นนะครับ จะมีบุตรยาก อันเนื่องมาจากมดลูกของท่านสุภาพสตรีนั้นนะครับ ผิดปกติ หรืออาจจะนะครับ คู่สามีของท่านมีตัวเชื้อที่อ่อนแอเกินไปครับ ถ้าหากว่านะครับ เส้นกำไรข้อมือนี้นะครับ เกิดขึ้นกับท่านผู้ชายแล้วนะครับ ก็จะทำให้ชายคนนั้นนะครับ ไม่ค่อยจะสนใจทางเพศ หรือมีบุตรยาก และก็มีโอกาสจะเป็นหมันอีกด้วยครับ ต่อมานะครับ ใครนะครับที่มีเส้นกำไรมือเส้นแรกนะครับ เป็นลูกโซ่นะครับ อาจจะวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ คือว่ารูปโซ่เป็นคล้ายๆรูปโซ่นะครับ อาจจะวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นเส้นลักษณะเกี่ยวพันกันเป็นคล้ายๆรูปโซ่แบบนี้นะครับ อาจจะวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็จะแสดงว่านะครับท่านผู้นั้นนะครับ หรือบุคคลคนนั้นนะครับ จะต้องทำงานหนักตลอดชีวิต เพราะว่าคนที่มีเส้นกำไรข้อมือ เส้นแรกเป็นโซ่แบบนี้นะครับ มักจะเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ครับ มีความมุ่งมั่นที่สูงมาก ชอบที่จะเอาชนะอุปสรรค ความทุกข์ยากให้ได้ แล้วจนในที่สุดนะครับ บุคคลที่มีเส้นกำไรข้อมือเส้นแรกเป็นโซ่แบบนี้นะครับ ก็จะสามารถนะครับเอาชนะอุปสรรค และความทุกข์ยากนั้นได้ในที่สุดนะครับ และผู้ใดนะครับที่มีเส้นกำไรข้อมือนะครับ สวย ลึก เรียบ ไม่ขดไม่งอทั้ง3เส้นนะครับ ก็จะแสดงว่านะครับท่านผู้นั้นนะครับ จะมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงดีครับ มีเสน่ห์ มีคนรอบล้อม ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ หรือจะเดินทางไปทำงานที่ใดนะครับ ก็มักจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ตลอดครับ และคนที่มีเส้นกำไรข้อมือสมบูรณ์ดีทั้ง3เส้นแบบนี้นะครับ ก็ยังจะเป็นคนที่มั่งมีสีสุข มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ อายุมั่นขวัญยืน จนเป็นที่อิจฉาของคนทั่วๆไปครับ แต่ถ้าหากใครนะครับ หรือท่านใดนะครับ ที่มีเส้นกำไรมือ หรือเส้นกำไรข้อมือนี้นะครับ ขาดกลางนะครับ อาจจะขาด1เส้น หรือว่าขาด2เส้น หรือว่าขาด3เส้นก็ตามแต่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีเส้นกำไรข้อมือหรือเส้นกำไรมือนะครับ ที่ขาดกลาง จะขาด1เส้น2เส้น หรือว่า3เส้นก็ดีแบบนี้นะครับ ความร้ายแรงนะครับ ก็จะนับตามจำนวนเส้นที่ขาดครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้ากำไรข้อมือนี้นะครับ ขาดกลาง1เส้นนะครับ ความร้ายแรงก็จะส่งผลต่อชีวิตเพียงแค่เล็กน้อยครับ แต่ถ้าเส้นกำไรข้อมือนี้นะครับ ของท่านนะครับ ขาดกลางทั้ง3เส้น หรือว่า2เส้นขึ้นไปนะครับ ความร้ายแรงก็จะส่งผลต่อชีวิตท่านนะครับ มากขึ้นไปด้วยตามลำดับครับ ถ้าเจ้าของเส้นกำไรข้อมือท่านใดนะครับ ที่ขาดกลางนะครับ ไม่ว่าจะขาด1เส้น2เส้น หรือ3เส้นก็ดีนะครับ ก็จะแสดงว่านะครับท่านผู้นั้นนะครับ จะมีปัญหาและอุปสรรคในชีวิตครับ และโอกาสที่การงานธุรกิจของท่านจะล้มเหลวนะครับ ก็มีสูงมากครับ บางทีนะครับ อาจจะถึงขั้นล่มจมหมดเนื้อหมดตัวกันเลยครับ ฉะนั้นนะครับ ท่านผู้ใดนะครับ ที่มีเส้นกำไรข้อมือนะครับ ขาดกลางแบบนี้นะครับ ก็ไม่ควรจะตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ ไม่ว่าจะทำการงานสิ่งใดนะครับ ก็ควรจะคิดทบทวนไตร่ตรองให้ดีเสียก่อนครับ และในทางที่ดีนะครับ ท่านก็ควรนะครับ จะหาทางทำบุญหมั่นเจริญภาวนาอยู่เป็นนิจ เผื่อที่อานิสงส์ผลบุญเหล่านั้นนะครับ จะมาคอยเกื้อหนุนให้ท่านผ่อนจากหนักเป็นเบาได้ครับ และใครนะครับที่มีเส้นกำไรข้อมือนะครับ เป็นเกราะนะครับ เป็นเกราะลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เป็นเกราะลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะมีเส้นที่1 2 หรือ 3 ก็ตามแต่นะครับ ก็จะหมายความว่านะครับ ท่านผู้นั้นนะครับ จะเจ็บป่วยบ่อย สุขภาพร่างกายอ่อนแอ และสุขภาพจิตจะเสีย เป็นคนที่หลงลืมอะไรได้ง่ายๆครับ อาจจะเป็นคนปั๊มๆเป๋อๆด้วยครับ ต่อมานะครับ ท่านใดนะครับที่มีเส้นกำไรข้อมือนะครับ จะมี1เส้นหรือ2เส้นหรือ3เส้นก็ดีนะครับ แต่มีเส้นกำไรข้อมือเส้นแรกนะครับ เกิดมีสัญลักษณ์รูปดาวหรือว่าดอกพิกุลนะครับ เกิดทับเส้นกำไรข้อมือเส้นแรกแบบนี้นะครับ ก็จะแสดงว่านะครับ ท่านผู้นั้นนะครับ ท่านจะได้รับความสำเร็จในชีวิต ร่ำรวยเงินทอง และยังจะหมายถึงนะครับ ท่านจะได้รับโชคลาภแบบฟลุกๆ ถูกหวยรวยเบอร์อีกด้วยครับ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าท่านมีเส้นกำไรข้อมือแบบไหนบ้างครับ ยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบ่งปันกันได้นะครับ ครับ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ